สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมพบกับพัดนะครับ ผมอยู่ที่โชว์รูมโอมาด้าเจคูนะครับ สาขาโพแก้วนะครับผมสำหรับนะครับผมลูกค้านะครับที่สนใจทดลองขับวันนี้นะครับ พัดก็จะมาแจ้งกิจกรรมนะครับ ทดลองขับวันเสาร์ที่ 6 กันยายนนี้นะครับ เราจะจัดกันที่คาเฟ่อันล็อกนะครับผมอยู่ตรงเส้นช็อกโกแลตวิวนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากจะ test drive สามารถลงทะเบียนหาผมได้มาในช่องทางเลยนะครับผมก็แต่ละรุ่นที่เราพาไปนะครับ ก็จะมีหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว J ขับ 2 นะครับผมโอมาด้านะครับผมตัวนี้Jaecoo โอมาด้าเลยตามมาดูครับ แล้วก็จะเป็นส่วนของตัว C5 นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมรถที่เป็นกระแสนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ Jaecoo 5นะครับเป็นตัว EV เลยนะครับผมตัวนี้เลยก็เดี๋ยวตามมาดูกันว่ารุ่นนี้นะครับสำหรับอ้าวเข้าผิดทางแล้ว <laughs> โอเคครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับรถที่กำลังเป็นกระแสอยู่เลยนะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจก็สามารถลงทะเบียนมาแจ้งพัดได้เลยครับสำหรับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ที่ 0819158421 นะครับผมแล้วพบกันนะครับที่งาน Test drive นะครับคาเฟ่อันล็อกเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ